สวัสดีครับ ผมชื่อนายธรชัยบงคตครับ เป็นอาสาสมัครด้านดนตรีสากล ศูนย์สร้างสุขทุกวัยเขตสะพานสูงครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนนักกีตาร์มือใหม่นะครับ อสอนการตีคอร์ดนะครับหรือการ strum นะครับ โดยมีวิธีฝึกห้าแบบหรือว่าห้า pattern สำหรับการ strum ใน ห้า แบบนะครับ ผมจะใช้แบบที่ใช้งานได้จริงนะครับ เริ่มแบบที่หนึ่งนะครับ คือการดีดลงอย่างเดียวนะครับ ให้เสียงยาว สี่ จังหวะนะครับ โดยใช้คอร์ด C major แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น G major นะครับ คอร์ดละหนึ่งห้องนะครับ เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยนคอร์ดครับ สอง สาม สี่ เปลี่ยนคอร์ดครับ สอง สาม สี่ เปลี่ยนคอร์ดครับ สอง สาม สี่ เริ่มฝึกครับ นะครับ นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแบบที่สองนะครับ ก็คือ ลักษณะการบีบดีดแบบเพลงช้านะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีสอง part นะครับ part ที่หนึ่งคือเป็นแบบนี้ ลง ลง ขึ้น นะครับ part ที่สอง ขึ้นลง ขึ้นลง ทีนี้เอา part หนึ่งกับ part สองมาต่อกันนะครับ ได้แบบนี้นะครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง นะครับ เพียงเท่านี้ก็ครบหนึ่งห้องแล้วนะครับ อ่า เริ่มใหม่นะครับ สาม สี่ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง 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 ทีนี้มาซ้อมกับการเปลี่ยนคอร์ดด้วยนะครับ คอร์ดละหนึ่งห้องนะครับ สาม สี่ เปลี่ยนคอร์ดครับ ลง ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง นะครับ ผมจะมีการเพิ่มโน้ต มาอีกสองครั้งนะครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง ในช่วงที่เปลี่ยนคอร์ดนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับ ท่านที่ฝึกคล่องแล้วนะครับ ต่อไปแบบที่สามนะครับ การดีดแบบลักษณะแบบเพลงเร็วนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ให้ดูนะครับ สามสี่แบบนี้ครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงขึ้น นะครับอันนี้ครบหนึ่งห้องแล้วนะครับ ทีนี้เล่นต่อกันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นเริ่มใหม่ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง นะครับนี่คือแบบที่สามนะครับ ต่อไปแบบที่สี่ก็จะเล่นแบบที่คล้ายๆแบบที่สามแต่ว่าจะมีการ ใช้ตรงข้างนิ้วโป้งครับคือเฟรมครับ มันการเคาะสายลงไปแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่งคือดีดลงก่อนครับ ลงพอมาครั้งที่สอง นะครับทำเสียงแบบนี้ครับแชปแบบนี้ นะครับเอาใหม่นะครับแบบครั้งที่หนึ่งดีด ลงครั้งที่สองลงขึ้น ครับแล้วก็ขึ้นลงขึ้น เท่านี้นะครับนี่ครบหนึ่งห้องแล้วครับอีกทีนะครับ ลง ลงขึ้น แล้วก็ขึ้นลงขึ้น ทีนี้ทำให้ต่อกันนะครับ สามสี่ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นเริ่มใหม่ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง ทีนี้บวกการเปลี่ยนคอร์ดนะครับ สามสี่คอร์ด C ครับลงลงขึ้น ขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนคอร์ดลง ลงขึ้น ขึ้นลงขึ้นลง นะครับช่วงที่เสียงแชปตอนนี้คืออยู่จังหวะที่สองครับลงคือหนึ่ง ถ้าจะนับเป็นตัวเลขก็เป็น หนึ่งสองและและ มานะครับหนึ่งสองและและสี่และหนึ่งสองและและสี่และหนึ่งสองและและสี่และหนึ่ง โอเคนะครับต่อไปแบบที่ห้านะครับ ยังอยู่ในการดีดแบบเพลงเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแบบช้าๆก่อนนะครับ one two three four ครับในแบบที่ห้าจะแบ่งออกเป็นสาม part นะครับ เริ่มนะครับ ดีดลง เสียงยาวปกตินะครับแล้วก็ดีดขึ้น นะครับมือซ้ายปล่อยน้ำหนักออกนะครับแล้วก็ให้บล็อกสายให้ ได้เสียงสั้นแบบนี้นะครับหรือเรียกว่าเสียงแบบ staccato นะครับฝึกสองเสียงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เริ่มฝึกครับ ลง ขึ้น ครับฝึกซ้ำ ลง ขึ้น ครับเพิ่มความเร็วขึ้นลง ขึ้น ครับลง ขึ้น ครับต่อด้วย ghost note อีกสามครั้งนะครับลงขึ้นลง แบบนี้นะครับ ลงขึ้นลงพอ ghost note สามครั้งแล้วก็ ดีดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเป็นเสียงยาวปกติครับ นี่คือ part ที่หนึ่งนะครับ อ่ะรวมกันนะครับ สาม สี่ ช้าๆครับลง ขึ้นลงขึ้นลงขึ้น อ่ะซ้อมอีกทีครับ part หนึ่งสาม สี่มาครับ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น เริ่มใหม่ครับ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ทีนี้เมื่อได้ part ที่หนึ่งครับต่อด้วย part ที่สองครับ ก็จะเป็น ดีดขึ้นนะครับให้ได้เสียงแบบ staccato นะครับ เสียงสั้นแบบนี้นะครับ ขึ้นแล้วก็ลงขึ้น แบบ ghost สองครั้ง แล้วก็ดีดลง เสียงยาว นี่คือ part ที่สองครับ ใหม่นะครับ เสียงสั้นก่อนนะครับ ขึ้นแล้วก็ ghost note ลงขึ้นแล้วก็เสียงยาวลง ทีนี้ผมจะรวม part หนึ่งกับ part สองครับ ฝึกพร้อมกันนะครับสาม สี่ ลง ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็เสียงสั้นขึ้นลงขึ้นเสียงยาวลง part ที่สามดีดแค่สองครั้งครับ ลงขึ้น เป็นเสียง ghost นะครับโดย เสียงแค่ pick กระทบกับสายนะครับลงขึ้นนี่คือ part สามนะครับทีนี้ นำ part หนึ่ง กับสองกับสามมาต่อกันนะครับ สามสี่ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ลงขึ้น ทีนี้จะซ้อมแบบต่อกันนะครับ นี่คือครบหนึ่งห้องแล้วนะครับ สามสี่ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้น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 ขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้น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 ขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลง